ที่ผมกับท่านอาจารย์ ชูศักดิ์ก็มาแถลงนั้นก็คงเกี่ยวกับประเด็นข้อกฎหมายที่พูดจากันอยู่ในสังคมนะครับ เราก็อยากแสดงให้เห็นต่างๆ เพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดในข้อกฎหมาย ในการที่จะหาทางออกให้กับความขัดแย้งที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ประเด็นแรกก็คือว่ามี นักวิชาการหรืออาจจะบางท่านเสนอว่าอำนาจอธิปไตยในมาตรา 3 นั้นเนี่ย สามารถตีความได้ว่า กลุ่มประชาชนก็สามารถใช้อำนาจอธิปไตยตามมาตรา 3 ได้นะครับ ซึ่งประเด็นนี้ต้องขอเรียนว่าในมาตรา 3 นั้นเนี่ย ซึ่งบอกอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน แต่การใช้อำนาจอธิปไตยนั้นพระมหากษัตริย์ทรงใช้ อำนาจดังกล่าวเนี่ยผ่านทางรัฐบาลทาง รัฐสภาแล้วก็ทางศาล ดังนั้นองค์กรอื่นๆใดเนี่ยก็ไม่สามารถไปใช้อำนาจอธิปไตยตรงนี้ได้นะครับ ก็อยากจะให้ทำความเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วย ถามว่าแล้วประชาชนจะใช้อำนาจอธิปไตยในทางใดได้บ้าง หนึ่งก็คือในการไปออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้ง สองในการออกเสียงประชามติ รวมทั้งกรณีที่ประชาชน 10,000 คนจะเข้าชื่อกันเสนอร่างกฎหมาย หรือว่า 50,000 คนเข้าชื่อกันเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม หรือจะ 20,000 คนเข้าชื่อกันเพื่อขอถอดถอนบุคคลที่ดำรงตำแหน่งต่างๆตามรัฐธรรมนูญนี้เป็นต้น นี่ก็เป็นกรณีที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่า ประชาชนนั้นจะใช้อำนาจอธิปไตยได้ทางใดบ้างนะครับ ประการต่อมาก็คือว่าที่มีการพูดกันว่าอยากให้นายกมอบอำนาจให้กลุ่มประชาชนที่ จัดตั้งกันขึ้นมาที่ชุมนุมประท้วงกันนั้นเนี่ยก็ขอเรียนเลยว่ามันคงทำไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญเพราะอำนาจอธิปไตยนั้นเนี่ยใช้ผ่าน3องค์กรใหญ่ๆที่ผมได้กล่าวมาแล้วเพราะไม่อย่างนั้นก็ต้องให้องค์กรศาลมอบอำนาจให้กับองค์กรประชาชนนั้นเข้าไปด้วยบ้านเมืองก็ยิ่งไม่มีคือแปรไปกันใหญ่นะครับ อยากจะเรียนว่า จริงๆแล้วเนี่ย เราอาจจะมองได้ว่า รัฐธรรมนูญบางส่วนบางตอนอาจจะไม่ดีหรือกฎหมายบางเรื่อง บางข้อความบางบทมาตราอาจจะไม่ดีหรือไม่เหมาะสม หรือการบริหารงานหรือการทำหน้าที่ขององค์กรใดๆตามรัฐธรรมนูญก็ตามแต่อาจจะไม่เหมาะสมไม่ถูกใจเราอันนี้ก็เป็นสิทธิเสรีภาพที่ทุกคนจะคิดจะมองได้ แต่ถามว่าถ้าเราเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่าที่ผ่านที่เกี่ยวข้องที่ผมเรียนมานั้นเนี่ยไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมไม่ถูกใจถามว่าเราจะทำอย่างไรจะแก้ไขอย่างไร ก็มี2วิธี วิธีแรกคือวิธีที่ไม่สันติ นั่นก็หมายความว่าเราไม่เอาตามกติกาตามกฎเกณฑ์ที่มีอยู่อย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดมีการยึดอำนาจขึ้น ก็แปลว่าอันนี้ไม่ได้เป็นวิธีทางตามปกติหรือทางวิธีทางสันติ นะครับเพราะว่าอาจจะมีการปะทะกันมีการต่อสู้กันก็จะเกิดความรุนแรงตามมาและการกระทำอะไรที่ไม่ได้เป็นไปโดยสันติตามกรอบของกติกาแล้วเนี่ย มันอาจจะผิดทั้งรัฐธรรมนูญผิดทั้งกฎหมายอาญา ดังนั้นที่เรามีรัฐธรรมนูญกันขึ้นมาไม่ว่าจะดีไม่ดีจะมีที่มา จะรัฐประหารอะไรก็ตามแต่ผมว่าทุกฝ่ายก็ต้องพยายามเคารพกติกานี้ไว้ก่อน ส่วนที่ดีก็มีอยู่ก็ปฏิบัติตามกันไป และถ้าเราพยายามจะแก้ไขกันตามกรอบกติกานี้แล้วเนี่ยสันติมันก็เกิดขึ้นนะครับถ้าเราไม่เคารพไม่ยอมรับมันก็เป็นไปไม่ได้หรือการกล่าวอ้างว่า ถ้า มีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือเพราะกล่าวอ้างว่ารัฐบาลไม่เคารพศาลรัฐธรรมนูญดังนั้นก็ไม่ต้องฟังรัฐบาลไม่ต้องใช้กฎหมายกันละ มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับและจริงๆแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้มันชัดเจนมาตั้งแต่ต้นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องสวนั้นเนี่ย เป็นเรื่องของสมาชิกรัฐสภาไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลรัฐบาลไม่ได้เสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวแต่อย่างใด และปัจจุบันนี้ร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็ยังไม่ได้มีผลบังคับใช้เป็นกฎหมายก็ยังไม่มีใครที่จะเป็นปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติตาม สิ่งที่ยังเป็นร่างอยู่ได้นะครับ ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการจัดตั้งสภาประชาชนขึ้นมานั้นเนี่ยถามว่าทำได้ไหมตามรัฐธรรมนูญ ผมก็ตอบว่าทำได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 64 นั่นคือจะตั้งสหพันธ์สหภาพสหกรณ์องค์กรเอกชนองค์กรพัฒนาเอกชนหรือหมู่คณะใดก็ทำได้แต่ถามว่าเมื่อทำแล้วเนี่ย จะมีอำนาจหน้าที่หรือจะมีบทบาทหน้าที่แค่ไหน ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่นจะตั้งสหภาพก็ต้องไปดูกฎหมายที่เกี่ยวกับสหภาพตั้งสหกรณ์ก็ไปดูกฎหมายที่เกี่ยวกับสหกรณ์แต่ถ้าตั้งเป็นชมรมเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะใดขึ้นมาก็ต้องดูว่ากฎหมายในเรื่องนั้นให้อำนาจอะไรได้บ้าง ถ้าตามรัฐธรรมนูญก็คือการใช้สิทธิและเสรีภาพในหมวด 3 นั่นเองสามารถใช้สิทธิเสรีภาพแสดงออกในด้านต่างๆได้เท่าที่ยังเป็นไปโดยสันติและอยู่ในกรอบของกฎหมายแต่ถ้าออกนอกกรอบของกฎหมายก็จะไปเข้ามาตรา 68 เสียเองนั่นก็คือว่าจะเป็นเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือให้ได้มาซึ่งอำนาจโดยไม่ได้เป็นไปตามวิธีทางของรัฐธรรมนูญนะครับงั้นเราก็ต้องระมัดระวังในสิ่งนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า มีการเรียกร้องให้ใช้รัฐธรรมนูญมาตรา 7 ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ก็เป็นเรื่องเดิมซึ่งได้มีการพูดจากันตั้งแต่เมื่อปี 49 แล้วนะครับผมอยากเรียนว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 7 นั้นเนี่ยบัญญัติไว้เป็นเรื่องการอุดช่องว่าง ของรัฐธรรมนูญแทบจะทุกฉบับ นั่นก็คือว่าถ้าไม่มีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญใช้บังคับแก่กรณีใด ก็ให้วินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นก็หมายความว่าองค์กรต่างๆตามรัฐธรรมนูญเนี่ยหากจะต้องมีการทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญแล้วปรากฏว่ามันไม่มีบทบัญญัติให้อำนาจไว้นะฮะก็อาจจะทำได้ก็ต้องวินิจฉัยกรณีที่มา สิ่งที่ต้องปฏิบัตินะก็วินิจฉัยไปตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยได้แต่การที่จะขอพระราชทานนายก ตามมาตรา 7 นั้น ผมคิดว่าเคยมีพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้เมื่อปี 2549 มาครั้งหนึ่งแล้วต่อประเด็นนี้ซึ่งผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์ชูศักดิ์ได้กรุณาอัญเชิญพระบรมราโชวาทในประเด็นสำคัญให้พวกเราได้รับทราบด้วยครับ
ขออนุญาตกราบเรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ที่กระผมอยากจะกราบเรียนนี้ก็คือว่าเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2549 ตอนนั้นสื่อมวลชนก็คงจำได้ก็มีวิกฤตการณ์ทางการเมืองอยู่พอสมควร ในโอกาสนั้นเนี่ย ทรงพระราชทาน พระบรมราชวโรกาสให้ นายอัครธรจุฬารัตน์ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุด และก็ต่อเนื่องไปคือให้ท่านชาญชัยลิขิตจิตถะซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งประธานศาลฎีกา เข้าเฝ้า โดยมีตุลาการที่จะต้องไปถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ กระผมขออัญเชิญ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในขณะนั้น ซึ่งพระราชทานแก่คณะตุลาการ ซึ่งเดี๋ยวพี่น้องสื่อมวลชนจะได้รับแจกเอกสาร ซึ่งมีเป็นประวัติศาสตร์เป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจนอยู่ เนื่องจากมีข้อความหลายตอน กระผมขออนุญาตที่จะ อัญเชิญมาเพียงบางประเด็นที่คิดว่า จะ มีเหตุมีผล และก็สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ความตอนหนึ่งที่ มีพระบรมราโชวาท ก็ขออนุญาตที่จะนำเรียนว่า ผมขออ่านนะครับ นายกพระราชทานหมายความว่าตั้งนายกโดยไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเลย นะ อันนี้เป็นความตอนหนึ่ง นะครับ เพราะนั้นก็ให้ช่วยกันคิดว่าจะทำอะไรที่อยู่ในกฎเกณฑ์ไม่ให้ผิดรัฐธรรมนูญ คอยที่จะให้ขอนายกพระราชทาน เพราะขอนายกพระราชทานไม่ได้เป็นการปกครองแบบประชาธิปไตย ข้าพเจ้ามีความเดือดร้อนมากที่เอะอะอะไรก็ขอพระราชทานนายก พระราชทานซึ่งไม่ใช่การปกครองระบอบประชาธิปไตย กลับไปอ่านมาตรา 7 ของรัฐธรรมนูญเป็นการอ้างที่ผิดอ้างไม่ได้ มาตรา 7 มี2บรรทัดว่า อะไรที่ไม่มีในรัฐธรรมนูญก็ให้ปฏิบัติตามประเพณีตามที่เคยทำมา ไม่มีเขาอยากจะได้นายกพระราชทานเป็นต้น จะขอนายกพระราชทานไม่ใช่เรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตย เป็นการปกครองแบบขอโทษ แบบมั่วแบบไม่มีเหตุผล การปกครองต้องมีสภา สภาที่ครบถ้วน ถ้าไม่ครบถ้วนก็ว่าไม่ได้ แต่อาจจะต้องหาวิธีตั้งสภาที่ไม่ครบถ้วนตามแบบตำนานได้ แต่ก็มั่ว ขอโทษอีกทีไม่ใช่ ใช้คำว่ามั่วไม่ถูก ไม่ทราบใครจะทำมั่วปกครองประเทศมั่วไม่ได้ แต่คิดแบบว่าทำปัดปัดไปให้เสร็จ ถ้าทำไม่ได้ก็โยนให้พระมหากษัตริย์ ซึ่งยิ่งร้ายกว่าทำมั่วอีก พระมหากษัตริย์ไม่มีหน้าที่ที่จะไป ก็เลยต้องมาขอร้องฝ่ายศาลให้คิดและช่วยกันคิด อันนี้ก็เป็นความบางตอน ที่ผมขออนุญาตนำมา เพื่อทบทวนความทรงจำของสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนว่า กรณีตามมาตรา 7 นั้น เป็นเรื่องของการที่ไม่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ เมื่อไม่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ก็จำเป็นที่จะต้อง ใช้ประเพณีการปกครองที่ทำมา และก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่มีเรื่องของการขอนายกพระราชทาน ผมกราบเรียนเพิ่มเติมเล็กน้อยว่า อาจจะมีการกล่าวอ้างถึงสมัยท่านอาจารย์สัญญา ธรรมศักดิ์ นะที่โปรดเกล้าให้เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ก็เรียนว่าในขณะนั้นมีธรรมนูญการปกครอง ประเทศสมัยจอมพลถนอม ปี 2515 มีมาตราสั้นๆอยู่ 30 กว่ามาตรา ขณะนั้นมีสภาเดียว เรียกว่าสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เมื่อเกิดวิกฤตการณ์ทางการเมือง นายกถนอมได้ลาออกจากตำแหน่ง และก็ลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ สภาที่มีอยู่ตามธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรในขณะนั้น ก็เสนอ ท่านสัญญาเป็นนายกรัฐมนตรี ในขณะนั้นธรรมนูญนั้นไม่ได้บังคับว่า นายกจะต้องมาจากสสเหมือนปัจจุบัน ขณะนั้นยังมีสภานิติบัญญัติอยู่ เมื่อเสนอขึ้นไปแล้ว ก็ให้รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติในขณะนั้น เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ แปลว่าเป็นการแต่งตั้งนายกโดยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่มีอยู่ในขณะนั้น ปัจจุบันนี้รัฐธรรมนูญปี 2550 การแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี 1. นายกต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 2. นายกต้องผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎร 3. ผู้ที่จะรับสนองก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎร ไม่ใช่ประธานวุฒิสภา ดังที่มีการกล่าวอ้างของนักวิชาการบางส่วน เพราะฉะนั้นอันนี้ผมกราบเรียนเพิ่มเติมเพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ชูศักดิ์ขออนุญาตสั้นๆในประเด็นสุดท้ายนิดเดียวครับคือก็มีข้อเสนอว่า ให้นายกรัฐมนตรียุบสภาแล้วก็ลาออกซะ นะครับจะได้ไปสู่มาตรา 7 ได้ ซึ่งข้อเสนอตรงนี้ก็จะขัดรัฐธรรมนูญซะเอง เพราะว่าหากมีการยุบสภาหรือการลาออกเนี่ยนะครับ รัฐธรรมนูญก็ให้คณะรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งอยู่ขณะรักษาการไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีขึ้นใหม่ ทั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้ประเทศนั้นมีช่องว่างได้ของการบริหาร นี่บางท่านก็เลยบอกว่าถ้าลาออกซะนะฮะ แล้วจากนั้นก็ คือลาออกจากความเป็นนายกแล้วก็ลาออกจากการทำหน้าที่อีกเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาได้แต่ทั้งหมดก็เพื่อให้บอกไปสู่ให้มาตรา 7 ซึ่งมันก็ไม่ใช่เป็นกรณีที่มันไม่มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญบังคับใช้มันมีอยู่ แต่เราพยายามจะหาวิธีทำให้มันไม่มีให้ได้ซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องและที่ท่านอาจารย์ชูศักดิ์ได้กรุณากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็คือว่า ถ้าเผื่อมีการยุบสภาเนี่ย จะแต่งตั้งนายกคนใหม่นะมันก็ทำไม่ได้ เพราะว่านายกจะต้องมาจากสส และต้องมาจากความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรและที่สำคัญก็คือผู้ที่จะลงนามรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนั้นคือประธานสภาผู้แทนราษฎร ก็บางท่านก็ไปเสนอว่าให้ประธานวุฒิสภาลงนามรับสนองก็ได้ซึ่งประเด็นนี้ก็เคยถกเถียงตั้งแต่เมื่อปี 49 แล้วและเป็นอันยุติด้วยพระบรมราโชวาทที่อาจารย์ชูศักดิ์ได้กรุณาอัญเชิญมาเมื่อสักครู่นี้ครับก็จึงอยากจะขอให้พวกเราได้เข้าใจในลักษณะนี้ด้วย ความขัดแย้งต่างๆนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่เราต้องหาทางออกโดยยึดในกฎเกณฑ์ในกรอบกติกาทั้งหลายมันก็จะเกิดหนทางที่สันติถ้าเราไม่ยึดตรงนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดปัญหาว่าจะเป็นอย่างไรหรือที่บางท่านได้บอกแล้วว่าถ้าเผื่อมีกลุ่มคนอีกกลุ่มมา บอกว่าขอใช้อำนาจอธิปไตยบ้างมาสัก5กลุ่ม6กลุ่มเนี่ยบ้านเมืองก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนแล้วถูกไหมครับงั้นทุกอย่างก็ต้องไปตามกฎกติกาที่เมื่อปี 2500ที่เมื่อปี ท่านสมัยท่านอาจารย์สัญญาเนี่ย2516เนี่ยนะครับ17ช่วงนั้นเนี่ยถึงจะไม่ได้มีรัฐธรรมนูญที่มีการเลือกตั้ง ที่เป็นประชาธิปไตยเป็นธรรมนูญการปกครองที่คณะผู้ยึดอำนาจเอาเป็นคนให้ออกมาในปี 15เนี่ยก็จะกำหนดไว้ว่าก็มีมาตราทำนองมาตรา 7เหมือนกันแหละครับนะฮะอันนั้นน่ะโอกาสที่จะใช้ตามนั้นมีมากกว่าด้วยซ้ำไปเพราะมันมีสั้นๆมีอยู่30มาตรา อำนาจทั้งหลายก็ใช้โดยพูดง่ายๆว่าหัวหน้าคณะปฏิวัติมาก่อน ซึ่งก็ศาลฎีกาก็ยอมรับว่าถ้าใครยึดอำนาจโดยเฉพาะเมื่อการรัฐประหารเสร็จเนี่ยก็ใช้อำนาจทั้งนิติบัญญัติบริหารตุลาการไปได้หมดนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็เห็นว่าถ้าแก้ปัญหาอย่างนั้นมันยิ่งสร้างปัญหาเราก็พยายามหลีกเลี่ยงอันนั้นกันดีกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้แม้จะร่างโดยรัฐประหารไม่ได้เลวร้ายไปทั้งหมด นะก็มีส่วนที่ใช้ได้ส่วนที่ดีเพราะก็ หลายส่วนก็เหมือนรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆที่เป็นประชาธิปไตยที่มาจากประชาชน แต่มีบางส่วนเท่านั้นที่มีความเห็นจากบางฝ่ายว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมไม่ถูกต้อง หรือยังไม่เป็นประชาธิปไตยเท่าที่ควรหรือไม่ขัดแย้งกันเอง ก็พยายามปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป ก็อยากขอให้ทุกฝ่ายนะครับตั้งมั่น ในสันติพูดจากัน และที่สำคัญก็คือว่าพยายามใช้กฎกติกาทั้งหลายที่มีอยู่ หากตรงไหนไม่ดีไม่เหมาะสมก็ผลักดันแก้ไขไปตามครรลองต่อไป ก็ขอขอบพระคุณมากครับ